อู้ เฮ้ย อู้ หงายอยู่ค่ะ สวัสดีครับผม อยู่กับผมฝนตกครับผม <laughs> อู้ ยังยับ โอ้หนอ เฉอะแฉะหมดเลยครับผม <coughs> เข้าไปดูบ่อดินกันหน่อยว่าเราจะเข้าไปเอาดินได้ไหม <coughs> ดูสภาพแล้วครับ แต่ละลอกนาครับ ตกแรงมากเลยครับเมื่อกี้ โอ้ เอาดินไปเทเกือบไม่ทัน ใหญ่เลอะ เดี๋ยวเข้าไปดูไอ้อุ้ยหน่อยสิ มันทำยังไงอยู่นะ นู่น ใครยกดำอยู่นู่น โอ้ เสี่ยบอยยกดำแล้วครับผม เราเข้าไปดูในบ่อหน่อยสิ มันเป็นยังไงฮึ สงสัยจะเอาดินไม่ได้แล้วมั้ง เข้าไปดูครับผม โอ้ โอ้ ไอ้นี่ตา เอวมือมือ เอวมองเมฆ <laughs> วันนี้ฮิงไม่มา ได้มือฉมังมาขับรถแทน เอี่ยวมองเมฆ <laughs> បើភាសាខ្មែរគេហៅអា เอี่ยวมือเมฆ เข้าไปดูบ่อครับ โอ้ เสี่ยเคนไม่กล้าลงครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะ พี่น้องนะ โอ้ แฉลบลงคลองได้นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ รถเราไม่แฉลบ โอ้ เสี่ยเชนรุกอยู่ในป่าครับผม จอกแท้ ไม่กล้าลงไปไหม เดี๋ยวลงไปดูแมคโครหน่อย โอ้ น้ำป่าไหลหลากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ดินทรายครับ แห้งแข็งโป๊ก แน่นเปี้ย โอ้ วิ่งได้นะนี่ สบายๆ ครับ ลุยน้ำเลย ทางมันเป็นดินทรายครับ มันแน่นดีอยู่ โอ้ แต่น้ำเต็มเลย <laughs> โอ้โห ฝนก็ยังปรอยๆ ครับ เมื่อกี้มาล็อตใหญ่เลยครับผม พรวดประมาณ 5 นาที มิดอิมซิม ไปแล้ว เหลือแต่ปรอยๆ แล้ว ไหนอะ ช่างเอี่ยวกลับแล้วบ่ โอ้ ช่างเอี่ยวกลับแล้วครับ พาฝนมาแล้วก็กลับ ที่พอตะบองหลังนี้ จับโบะบนเก็บ ช่างเอี่ยว น้ำพลิงโมยนาโจ พาฝนมายังไงฮะ พาฝนมาหาเราแล้วแกก็หนีกลับบ้านวะ โอ้โห ควมคลิงนี่ เออ วิ่งได้อยู่ <laughs> แต่มันวิ่งได้จริงๆ นะนี่ ไม่ได้พูดเล่นนะนี่ แต่นั่นมันจะตักไหมน่ะนะ มันมองเห็นไหมน่ะ ปัดน้ำฝนแมคโครมันน่าจะใช้ไม่ได้มั้ง เรียบร้อยดี เดี๋ยวผมจะถอยหลังไป คอยดูมันจะตักให้ผมไหม แม่ตักให้ด้วยครับผมนี่ รู้มือไหม ดิ่งไดอะ <laughs> ลุยเลยครับ ผ่าฝนไปเลยพี่น้องเอ้ย ไม่กลัวฝนครับ แต่การถ่ายทำกลางแจ้งนี่อันตรายนะครับ ต้องเป็นโหมดเครื่องบินนะครับ มันจะตัดสัญญาณ โอ้โห ฝนมาอีกแล้วครับพี่น้อง ล้างขาก่อน เออ ดินแข็งดีมากเลย พวกนั้นไม่กล้าลงมาเลย จกใช่ปะ นี่ครับ วิ่งฝ่าสายฝนเลยครับผม โอ้โห เฮ็ดจังซี่คือสิบ่ทุกข์เป็นหรอกครับพี่น้อง เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ โอ้ ดินยังแห้งๆ อยู่เลย คือตักนะ <laughs> มันยังไม่ชุ่มลงไปถึงไหนเลยนี่ อู้ ขึ้นรถดีกว่า เปียกหมดแล้วครับผม เสื้อเปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว ฝ่าสายฝนของแท้ครับ <laughs> ไม่ยอมครับ ไม่ยอม โอ้ย สองคันนั้นมันเข้ามาแล้วครับ เมื่อกี้มันไม่กล้าเข้ามา แต่ตอนนี้ฝนเริ่มมาแรงแล้ว แรงกว่าเก่าอีกว่ะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ดูทางแล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรให้ดูหรอก พาดูทางแล้วกัน เดี๋ยวจะออกไปเนี่ยแหละ จะพาไปดูทาง ไม่เคยเห็นทาง โอ้ มันปัดโดนสติกเกอร์ครับ มันไม่มีน้ำ มันก็เลยครืดครืด มาแล้ว มาแล้ว เอี่ยวมองเมฆ <laughs> ภาษาไทยเอี่ยวมองเมฆ เสี่ยเชนก็เข้ามาแล้วครับผม ไอ้แม็ก มาแล้ว มาแล้ว เต็มแล้วครับ มา ไปเลย <laughs> สุดจัดไหมพี่น้อง <laughs> พากันลุยกลางสายฝนเลย นี่ ลอกนาครับ จวดๆ เลยพี่น้อง นี่ รู้มือไหม เด้งไดอะ อ๋อ โอ้ ทางนั่นเปี้ยครับผม มันเป็นดินทรายครับ แต่ถ้าเจอน้ำมากเยอะๆ นี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ ดินทรายนี่ ถ้าดินมันอิ่มน้ำแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงครับผม หน้าดินเละแล้วก็ไปบ่ได้คือกันแล้วพี่น้อง แต่นี่ยังพอไปได้อยู่ ฮึบ แหม เมื่อกี้หยุดแล้วครับผม เริ่มมาอีกแล้วฝนก็ได้ เราเข้าป่าอ้อยเขาไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาสิจับ <laughs> เดี๋ยวเขาสิจับเอา เราวิ่งกันอยู่ห้าคันครับวันนี้ ผม เสี่ยเชน เอี่ยวมองเมฆ แม็กซ์จวด แล้วก็เสี่ยบอยครับผม เสี่ยบอยม่วงน้อยครับผม ลุยน้ำไปเลยครับพี่น้อง จวด จวด จวดเลยครับผม ที่อื่นตกไหมเนาะ ที่ไหนตกบ้าง ผมจะเลื่อนอ่านคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆ คอมเมนต์มา <laughs> ท่ามกลางสายฝนเลยครับ ไม่งึดไม่สนแล้วครับผม วิ่งอย่างเดียวครับผม มันวิ่งได้อยู่เนาะ เฮ็ดคือสิบ่ถูกจักเทื่อคือว่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไผว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง <laughs> ฝนตกอยู่จากๆ อยู่ มันสิแล้งได้จั่งใด ขึ้นตรงนี้ต้องขึ้นเกียร์ 1 ครับผม ลื่นไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ได้กินหลายบั้งแล้วครับ ซ้ำนี่กระจอกเยอะ ใหญ่เลย บัดยามขึ้นได้ครับ คุยได้อยู่ครับ ยามขึ้นบ่ได้นี่ก็พอปานนั้นล่ะ โอ้ย หนักกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ย ตกหนักกว่าเก่าอีก ป๊าด พุ้น ฝั่งแมคโครเราพุ้นไหม ขาวโพลนตามตูดมาติดๆ ครับ <laughs> อู้ย ยังยับ เราจะเลาะไปตามคลองครับ อู้ มีแต่ต้นยูคาเลยเด้อนี่ ต้นยูคาสิไม่โค้งลงมาเต็มหน้ารถอยู่บ่ ฮะ โอ้โห น่าจะตกหลายพื้นที่อยู่นะนี่ มันมืดแบบนี้นี่ เมื่อเช้าช่วงประมาณสัก 10 โมงครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ร้อนตับแตกเลยว่ะ โอ้ เสี่ยบอยมาครับ แม่งต้นยูคา ว้า เอ้า ป้ายทะเบียนไปโดนอะไรเสี่ยบอย เบี้ยวเบี้ยว ว้า โอ้ ต้องระวังซ้ายขวานะนี่ ทางมันแคบครับ วิ่งมาตามคลองครับ โอ้โห เราขึ้นลาดยางมาครับผม แต่ก็ยังปรอยๆ แต่ทางฝั่งแมคโครเราเนี่ย <laughs> ลิ้นพันกัน รู้สึกว่าจะเริ่มหนักครับผม แต่มาทางนี้ก็ปรอยๆ ครับ โอ้ ทำยังไงได้ มันถึงยามมันแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย นะ ขาวจั๊วะ โอ้ งานนี้ตกไม่เบาครับผม ตามตูดมามืดตึ๊บ ขาวจั๊วะ เอ้ย ตกลงมันมืดหรือมันขาว <laughs> ตามตูดมาติดๆ ครับผม ไม่รู้จะวิ่งกันต่อได้หรือเปล่านะจ๊ะ <laughs> ที่เทก็น่าจะยังเทได้อยู่ครับ <coughs> เพราะว่ามาทางนี้ฝนตกนิดเดียวเอง แต่อยู่ที่บ่อเนี่ย โอ้ ตกจะนาบ ทางนี้ไม่เท่าไหร่ครับ แค่พอถนนเปียก แต่อยู่ที่บ่อเราไม่ต้องสืบครับผม ผมออกมาเมื่อกี้นี่ตามตูดมาติดๆ เลยครับ โจกจวกจวกมาเลย ไม่รู้ว่าเราจะต้องจอดกันหรือเปล่านะจ๊ะ โอ้ ยังยับ เดี๋ยวเราจะไปยังไงมายังไง <laughs> เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆ ติดตามคลิปต่อไป เพราะว่าคลิปนี้ขี้เกียจพูดแล้ว เดี๋ยวจะรำคาญผม <laughs> พูดมาก <laughs> เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปครับว่า <coughs> จะทำยังไง <laughs> นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย จุงกะ จุงกะ สวัสดีครับ